โอ๊ย พี่อยู่นี่
อ้าวพี่ โอ้โหมีขาตั้งกล้องด้วย
นี่นะคะน้องโอ๊ตเข้ามาแล้วนะคะ
สวัสดีครับโอ้โหมาช้าเนี่ย
ให้พี่อาทำคลิปก่อน
เหรอ
น้องโอ๊ตก็จะมาแนะนำงานเกษตร
โอ้โห
น้องโอ๊ตทำช่องอะไรนะลองแนะนำก่อน
มิสเตอร์โอ๊ต in Korea ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นช่องให้นะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามน้องเขาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู
<laughs> สวนผัก
สวนผักใช่ไหมอ่ะทั้งหมดทั้งตรงนี้ทั้งโซนเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือสวนผักที่น้องโอ๊ตทำงานทั้งหมดเลย
ครับ
<laughs> ป่าโอ๊ตตามไปพี่จะเป็นคนถ่ายเอง
<laughs> ได้ครับก็
ไปทางไหนก่อน
อ่า
เริ่มจากตรงไหนครับ
ไป ไปดูที่บ้านเราไม่มีก่อนดีกว่า
คืออะไร
ก็เป็นผักที่เขา กินกับ เหมือน
อ๋ออีผักเหม็นๆอีคิวๆ
ใช่ใช่
ที่เราเอาไปให้พี่
ใช่ครับ
อ่า
นี่ผักอันเนี้ยเขาเรียกว่าชางนามน ชางนามนครับ ก็
นิดนึงนะ
มันจะคล้ายๆกับ อ่า กับที่เรากินหมูกระทะอะพี่ ไอ
อ๋อขึ้นช่ายลักษณะใบคล้ายๆขึ้นช่ายแต่ว่ารสชาติคนละอย่างเลยถูกไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่ตัวเดียวกัน ใช่ครับมันก็แต่ราคาแพงมากเลยนะอันเนี้ยอยู่ในเกาหลีราคาแบบดีมากเลย
อ๋อ อ่า นี่นะคะ
ก็เขาก็จะไปกินกับพวกหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ่ายทำจริงจากสถานที่จริง
ใช่ครับแล้วก็เดินมาแบบป๊อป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 แบบโอ้โหพี่
<laughs> ดูวิว
ไม่เตรียมมากเลย
ดูวิวสวนน้องแบบมีดอกทานตะวันเอ่ยมีภูเขาเอ่ย
ใช่ครับ ก็
เป็นไงบ้างความรู้สึกของการมาทำงานที่นี่ทำได้กี่เดือนแล้วนะสองถึงสองหรือยังสองแล้วดิ
มัน อ่าวันที่22ก็ครบ2 เดือนก็เกินละ
เออเกิน 2 เดือนกว่าเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมทำงาน
สองเดือน ต้องบอกกันว่าทำงานเกษตรที่เกาหลีก็แบบ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็มีเหนื่อยแหล้วครับแต่เราพักผ่อนมันก็หายละ
อืม
มันก็แลกกับค่าแรงที่สูงสูงกว่าบ้านเราเนาะ
อืมอืมอืมใช่ใช่
มันก็แบบเออก็ เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ของพี่ก็จะหยุดวัน
หยุดเสาร์อาทิตย์เลย
เสาร์ เออโหของผมหยุดแค่วันเสาร์ครับ
อ่า
อาทิตย์ละวันก็
อ่า
relax ร่างกายก็ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่บอกก่อนว่า ก่อนมาน้ำหนัก
เออ
95นะครับ แล้วตอนนี้แบบโอ้โห
ถ้าใคร ถ้าใครเห็นตอนนั้นในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือน้องแบบตัวบึกแต่ตอนนี้คือผอมเพรียวนะคะทุกคนฝากถึงเพื่อนที่มางานเกษตรหน่อยว่างานเกษตรต้องใช้ความอดทนมากมายขนาดไหน
ครับแบบ ก็
พอสมควร
ความอดทนเหรอครับก็ มันแล้วแต่สิ่งที่เราจะไปเจอข้างหน้ามากกว่ามันต้องลุ้นเอาอะครับผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่า
อืมอืม อืม
เออแต่ความอดทนต้องมีแน่ๆครับมาที่เนี่ย
แล้วแต่หน้างาน
ใช่ครับก็มีน้ำตาไหลมั่ง
เอามาเกาหลีนะคะทุกคนถ้าใครไม่เคยร้องไห้แสดงมาไม่ถึงนะคะ
<laughs> อันนี้ก็
มาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้
นี่เขาเรียกชีกิมชีนะครับ อันเนี้ยผักอันเนี้ย
อันนี้คือผักขมป๊อปอาย
เขาเรียกผักขมใช่ใช่แล้วอันเนี้ยแต่กิน
ผักขมป๊อปอาย
มันก็เฝื่อนๆลิ้นนะครับแต่ผมก็ไม่ชอบ
ใช่
กิน
ผักขมป๊อปอายนะคะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี
แต่แปลง่นี้หญ้าจะเยอะหน่อยไม่เยอะหรอก <laughs> ก็เยอะมาก
<laughs>
<laughs> ก็เป็นสวนลักษณะ
ของโอ๊ต ส่วนโอ๊ตปลูกผักกี่ชนิดนะ
อ่าหลากหลายชนิดครับขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นอะผักอะไรจะแพงเท่าแก่ก็จะก็ ระวังนะครับ นี่มาดูรถอีแต๊กบ้านเรา
นี่ ตอนนี้คือน้องขับเป็นทุกอย่างแล้วใช่ไหม
ครับผม
ขับเป็นทุกคันแล้ว
ก่อนมานี่แบบขับไม่เป็นเลยคือแบบเออขับแต่รถยนต์บ้านเรา มาแรกๆนะ ผมตกใจผมนึกว่างูอันเนี้ย
เออเขียว
<laughs> โคตรเหมือนอะแล้วผม
งูเขียวเว้ย
เนี่ยรถอีแต๊ก
อืม
เท่าแก่เขาก็จะ ขับนะครับแล้วก็
อืม
พวกสารเคมีอะไรเงี้ยเขาก็จะฉีด
อืม
อันนี้ผมต้องบอกว่าอันนี้แปลงผักชีครับ
ต่อไป
ผักชี
นี่นะคะผักที่เราขอจองน้องเขาไว้นะคะ
นี่
<laughs> ผักชีผักชีบ้านเราเลยนะคะทุกคนคือผักตัวนี้
ใช่แล้วครับ
ผักชีผักชีไทย
เดือนเดียวก็เก็บได้ละ
อีกประมาณเท่าไหร่อีก1 เดือน
ใช่ครับเดือนเดียวก็
ตอนนี้กำลังราคาแพงเลยนะ
ใช่ครับจะเข้าสู่
วันนี้ที่ไปตลาดมากำหนึ่งอ่ะ3,000
โอ้โห ราคาพุ่งมาก <laughs> แต่เนี่ยเราตัดแล้วมันก็จะงอกได้ใหม่นะพี่คือ
อืม อืม
ปลูกได้แบบ4 ปีอ่ะ
อ
คือแบืบยาวนานมากแต่ผมทำหมันมัน
ม <laughs> ทำไม
เหยียบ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 คือแบบโอ้โหเหนื่อยมากผักกันเนี่ย
เหยียบ เท่าแก่มาเห็นคลิปแล้วเว้ย <laughs> เท่าแก่มาเห็นคลิปแล้วเว้ยนี่นะคะทุกคน
ฟังไม่รู้เรื่องอันนี้เป็น
กองนี้คือกองที่เราเคยบ่นว่าเราเหม็นตอนอยู่โรงงานก็คือ
แล้วก็เป็น สวนของร้อนมาลง
<laughs> มาจากสวนน้องเขามันคือขี้ไก่ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ปุ๋ยธรรมชาติ
นี่นะครับคืองามมากเลยนะครับผักเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ใช้สารเคมีสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ใช้
อืม
ก็แบบ ก็ต้องเอามาโรยครับก่อน
อืมอันนี้ผักกาดบ้านเราไหม
ปลูกทุกครั้ง ใช่แล้วครับเขาเรียก
ผักกาดหินเหรอ
ใช่ นี่แหละผักกาดหิน
อ๋อผักกาดหิน นี่นะคะเกาหลีเขาจะเอาไปทำกิมจิตัวนี้แหละก็เอาไปกิน กับโคชูจัง
อ่า
ประมาณนั้น
โคชูจังที่กินเราที่กินอยู่โซลใช่ไหม
<laughs> โคชูจังคือน้ำพริกเกาหลีอ่ะ
นี่นะครับก็สวนเดี๋ยวก็จะได้ถอน ถอน
อืม ตรงเฮานี้ต้นใหญ่กว่าเฮานั้นอีกนะ
นี่สวน ใช่ครับเพราะปลูกก่อนครับ
ผักชี
เนี่ย
ก็ถ้าใครอยากรู้วิธีการปลูกผักก็ไปดูที่ช่องน้องเขาได้เพราะว่าน้องเขาอธิบายไปหมดแล้วว่าขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงนะคะ
ครับ แต่ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวทำใหม่
วันนี้แค่พามาแท็กทักทายน้อง
ใช่ครับอันนี้สวนครับถัดไปก็จะเป็น
เรื่องทำสวนแล้วก็ฝั่งนี้เป็นสวนองุ่น
องุ่นของ
ของอาจารย์ชี่เขานะคะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวไปดูยอนมูที่เขาจะทำ
ก็ ยอนมูอ๋อหัวไชเท้า
ใช่
ยอนมูก็คือหัวไชเท้า
ครับ
คนที่มางานเกษตรจะต้อง
ผมเบ้าด้วยสิโอ้โห
<laughs> คนที่มางานเกษตรจะต้อง จำคำศัพท์ชื่อผักแล้วก็ชื่ออุปกรณ์ต่างๆให้ได้
ใช่
อันนี้คือจำเป็นมากเลยนะคะ เพราะว่าเราคุยกับเฒ่าแก่ไม่รู้เรื่องเนาะ
ใช่ครับ
ก็นี่นะคะ ส่วนน้องอ่ะ ก็มีคนไม่มีวีซ่าอยู่ด้วย แต่น้องก็คืออยู่ได้นะคะ ทุกคนก็คือต่างคนต่างอยู่ เราก็สอนน้องว่าอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยเรื่องนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แบบ คือทุกคนมาทำงานก็คือมาหาเงินเหมือนกันหมดเลย เป้าหมายก็คือการมาทำงานหาเงินนะคะ
ใช่ครับ
อย่าสร้างศัตรู อย่าไปมีอคติกับใครก็คือต่างคนต่างอยู่อย่าไปให้ร้ายกันหรือว่าอย่าไปหาเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ไม่งั้นเราก็อยู่อย่างแบบมีความสุขถูกไหม
ใช่ครับถูกครับ นี่ครับเรามาทำงานหาเงินเพื่อที่จะ เลี้ยงตัวเองแล้วก็ครอบครัวของเราครับ
เพื่อครอบครัว ใช่นะคะ ทุกคน
นี่ครับถ้าพี่หนิงไม่อยู่นะผมกลับบ้านตั้งแต่วันแรกแล้วเนี่ย <laughs> นี่อันเนี้ยเดี๋ยว
<laughs> เออ แล้วความ
นี่ถอนกำลังจะเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู
แล้วความบังเอิญของเรากับน้องก็คือ
อยู่
น้องเป็นเพื่อน เป็นน้องชายของเพื่อนเรานะคะ น้องโอ๊ต
ครับ
<laughs> ผู้บ่าวร้อยเอ็ดนะคะ ทุกคน
ใช่ ใครน่าอยู่พลทองเอ้ย
<laughs>
<laughs>
นะคะ น้องเป็นคนอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็พามาแนะนำให้รู้จักน้องแล้วก็ติดตามช่องน้องเขาด้วยนะคะ คนที่จะมางานเกษตร
มิสเตอร์โอ๊ต in Korea
ก็เดี๋ยวไปดูผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่น้องเขา
นี่
ปลูกไว้
ที่ทำได้ไหม
ข้ามไปเลยเหรอ ก็อันนี้คือบุกเฮานะคะ ทุกคน
ใช่ครับ
<laughs>
ผมจะบอกก่อนว่า
สถานที่จริงนะคะ
การขายผักอ่ะมันขายได้แบบสามแบบที่เราจะส่งผักให้ตลาด ทำไมหน้าผมโอ้โห
อันนี้ไง
ก็ส่งผักนะครับเราก็จะส่งให้พ่อค้าคนกลาง
อ่า
พ่อค้าคนกลางก็คือบริษัทปามูจือนี่แหละที่อยู่ในเกาหลีที่เขาคุมโซนของโพชอนแล้วก็
อ๋อ
คาซันเป็นบริษัทชื่อปามูจือ
เหมือนเขาซื้อสัมปทาน
ใช่เขาจะมาแบบดีล
ใช่ไหม
MOU กับเถ้าแก่ครับเพื่อที่จะแบบ
อืม
เอาผักวันนี้สั่งผัก100กะลังอะไรเงี้ยเราก็จะจัดเตรียมให้เขา100กะลังเสร็จปุ๊บ
อ่า
เราถ้าเรา เสร็จแล้วเราไม่มีงานเราก็ส่ง ที่ ชีจังครับส่งที่ตลาด
อืมตลาด
ทำใส่กล่องแต่ถ้าส่งตลาดเราก็จะเพิ่มต้นทุนในเรื่องของ
อ๋อ
กะลังแล้วก็ค่าเดินทาง
อืมอืม
ไปอีกส่วนมากก็จะส่ง ที่บริษัทพ่อค้าคนกลางนี่แหละแต่สเปคเขาจะสูง
อืม
นี่นะครับ
อันนี้คือต้นยอนมูนะคะ ทุกคนต้นยอนมูก็คือ
เดี๋ยวผมถอนให้ดู
หัวไชเท้าแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ต้องกลับกล้องก่อน
นี่วิธีการถอนแต่เราต้องเซฟตอนทำงานเราก็ต้องแบบ
อันนี้คือชุด
เสื้อแขนยาวนะครับ
วันพักผ่อนนะคะ ทุกคน
ใช่ครับ เนี่ยเราก็จะถอนออกมาเงี้ยมันจะมีหัวเหมือนหัวไชเท้าครับ
มันคือหัวไชเท้าแต่เป็นพันธุ์ที่เขาเอาไว้กินใบ
เออใช่ไหม ใช่ครับ
มันก็จะเป็นต้นประมาณนี้นะคะ
เนี่ยครับนี่ต้นเราก็จะถอนอย่างเงี้ย
นี่
ถอนไปอย่างเงี้ย แล้วก็ อย่างเงี้ยแล้วก็จะใช่ทำเป็นหิ้ววางแล้วก็มี
จะมีที่วางแล้วก็มัดใช่ไหม
เขาเรียกลวดของ
อ่าอ่าอ่า
แบคเขาอะของนงหยอบอะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็มัด มัดหนึ่งก็จะประมาณ1 กิโลครับ
อืม
1 กิโลโล5แล้วแต่สเปคที่เขาสั่ง
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการทำงานนะคะตั่งนั่ง
นี่ต้อง ใช่ครับ
ตะกร้าแล้วก็ตาชั่ง
มาแรกๆนี่ ไม่คุ้นเลยครับ
เออ <laughs> พอมันรัดไงมันจะรัดขาถ้าคนที่ดูที่เคยเห็นเขาทำงานอาราไบจะเข้าใจว่าอันนี้มันใช้ยังไงนะคะต่างนั่ง
นั่งแบบโอ้โห อะไรครับ ใช่ ใช่ครับ
ต่อไปมีอันไหนแนะนำ
ไป เดี๋ยว พาไปดูอันนี้ก็เพิ่งปลูกเสร็จครับ
อันนี้คือตัวสปริงเกอร์น้ำใช่ไหม
อ่า ใช่แล้วคือเนี่ยอย่างเงี้ยมันเก่าแล้วผมก็ต้องเปลี่ยนครับ
อื
แล้วก็ดึงออกมาเนี่ย
ม
ปึ๊บมันก็จะเปลี่ยนตัวเนี้ย
อ๋อ
ตีก็ล็อกเพื่อกันสะบัดไงครับตัวข้างบน
อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่เป็นตากล้องให้
ได้ครับ
โอนมาอธิบายงานเกษตรให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ
ได้ครับทุกคนมาก็จะได้เห็นหน้างานจริงว่าเออสิ่งที่เรามาเจอแถวโซนโพชอนนี้ เขาก็จะมีงานเกษตรที่แบบ อ่า
ลักษณะงานคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
อืม
แต่ละพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ผักที่ปลูกก็จะไม่เหมือนกันอีกนะครับโซน
อืม
เนี้ยเขาจะปลูกในของ ยอนมูแล้วก็ชีกิมชีซะส่วนมาก
อืม
ทางวันโดก็จะเป็นผักกาด
อืมใช่ใช่ผักกาดขาวทำกิมจิ
ใช่แล้วครับ ภาคใต้ก็จะส่วนผลไม้ซะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ใช่
แอปเปิล
เพราะว่าอากาศไม่หนาวมากทางภาคใต้
ใช่ครับ
ภาคกลางลงไป
ผมโคตรออนซอนแอปเปิลนะครับที่แถวแถวนั้นอ่ะผมไป
เออ อย่าไปหารักของเขาเด้อล่ะ
ไม่ละ <laughs> ติดคุกเกาหลีนี่ไม่กินนะ ซื้อกินอยู่นงหยับนี่แหละ
อายเขาเด้ออันติดคุกเพราะแอปเปิลลูกเดียวนะ
<laughs>
นำต่อ
ครับ
ตรงนี้คือ
ก็ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าชังโก้
อ่า
ชังโก้ที่เก็บ
ชังโก้ก็คือโกดังเก็บของนะคะ
บุญชังโก้
ชังโก้นี่
เข้าไปดู
อุปกรณ์การทำงานของงานเกษตร
รถส่วนตัวนะครับเนี่ย
<laughs> รถประจำตำแหน่ง อ่าประจำตำแหน่ง
แต่นี่ครับเอา ตรงเนี้ยเขาก็จะไว้ เก็บผักเวลาเราขนผักออกมาจากเฮาคำนี้แหละครับที่จะเข้าออกเข้าออก
อืม อืม
ในส่วนเฮานี่ก็จะเป็น ที่ปลูกผักครับ
อืมเครื่องปลูกผัก
ตัวนี้ ใช่เนี่ย เขาจะเอาเมล็ดผักลงไป
อ๋อเครื่อง ใส่เมล็ด
ใช่แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ ไถก็เหมือนกับบ้านเรานั่นแหละครับ
อืม
รถตีดินรถไถดินไถนาดิน
หรือพรวนดิน
ใช่แล้วครับ
โอเค
นี่ครับงานหลักๆก็มีประ
งานของน้องนะคะ ก็ที่ทำก็คือมีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องเขาไว้นะคะ น้องเขาได้อธิบายงานที่ทำไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ละเอียด เดี๋ยว
ใช่ครับ
คลิปต่อไปน้องเขาจะทำแบบละเอียดเลยว่า ตื่นมาตั้งแต่ตื่นมา เข้างานทำอะไรบ้างนี้นะคะก็
ใช่ครับนี่ไง ให้ดูรถขนผักรถขนผักเขาก็จะมีอยากได้มากเลยครับ
อันนี้คือ อ๋อ <laughs> ยานพาหนะขนผักนะคะ โหแดด
นี่ครับ
ตอนนี้ที่เกาหลีอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ทุกคนก็ประมาณ10นิดๆ10ต้นๆนี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงไว้รอติดตามชมคลิปน้องเขาละกันเนาะก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย